จมน้ำแล้วพี่น้อง นะฮะเหลือนิดเดียวเข้าตู้แล้วมั้งนั่นนะ โอ้ยดูน้ำครับพี่น้อง น้ำเข้าดอกแล้ว <laughs> โอ้มังกรใหญ่เรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
มังกรใหญ่ ภาพยนตร์นะฮะ สุรินทร์ครั้งแรกนะครับที่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับว่า ทีมงานเขานี่ มาในรูปแบบแบบไหนนะครับอันนี้เป็นรถหน่วยนะครับฮีโน่สวยเลย สวัสดีครับผม โอ้ขอหนึ่งคลิปแรกเลยเนี่ยเพิ่งจะได้ถ่ายเนี่ย งานในปลาเทาเกเลยนี่
มันเคยนะน้องเลย้
โอ น้ำคือบันมูนะมันน้อง
เอ้ยคุยหมดเลย
มังกรใหญ่เน้มปื้อนานี่
เอาอำเภอเมืองเนี่ย
อำเภอเมือง
เมืองตะแสงอ่ะ
อ๋อ
เจอเคยเรียนธรรมนียังไม่
เห็นบ่ไอ้ยาโอ้นี่
ว่า เจ้าก็เคยเรียนธรรมนีเลย
อันนี้ ปกตินี่ลงเบสข้างละกี่ดอกเวลาไปทำงานจริง
หกใบเอง
6 ใบ
นี่หกใบข้างละหกนี่
โอ้เดี๋ยวก็ได้เจอใหญ่กว่านี้ <laughs> แป๊บเดียวเองนี่ทำได้กี่ปีแล้วนี่
ถ้าทำหนังมาทำจอเล็กมา4-5 ปีแล้ว
เนาะอันนี้คือ
แต่ยังไม่ได้ทำใหญ่
อันนี้ขยับเลน
จับ
ปีนี้บอกด้วยว่าขยับได้กี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ย
ปีนี้ จับปีนี้แต่จอมีจอโครงนี้12 ปีตั้ง4 ปี4 ปีแล้ว
อ๋อ นี่นะครับ โอ้
ทางนี้ก็นานแล้ว
เดี๋ยวตู้ก็น่าจะได้เพิ่มเนาะ
โอ้ลักเกรดมาเลย้
โอ นะนี่บองปูนเนยลิกตึกเฮยเนี่ย <laughs> จมน้ำของแท้เลย
โอเคดิ ไฟน่าจะเปิดไม่ได้แล้ว
<laughs> มาก่อนเขานะนี่แต่เลือกผิดที่ <laughs> เออนะนี่เอา เอานี่ตอนนี้ก็บีดข้างละ6นะครับ18 นิ้วนะครับ ครับผมจมน้ำแล้วมังกรใหญ่ผม โจก็ขนาด12 เมตรนะครับนี่สวยงามเลย เดี๋ยวพาไปชมครับ บรรยากาศ โอ้น้ำสุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ อ๋อเล่นกันอย่างนี้เลยป่ะ โอ้เห็นน้ำไม่ได้เลยสบายแล้วเนี่ย
โอ้ยครับ
<laughs> เออเอา <laughs> นี่นะครับสวยงาม อ๋อก็มีงานเรียกใช้ได้นะครับมังกรใหญ่ภาพยนตร์ครั้งแรกที่ได้ถ่ายประเดิมเลยครับผมจมน้ำเลย อันนี้ก็เป็นแท่นชายของเขานะครับ นี่
โอ้ถือโอกาสล่างจอครับ
อีกหน่วยหนึ่ง หน่วยฝั่งนู้นเอามาล้างฝั่งนี้
โอ้ยเสียงไม่ตก
เอา อันนี้ดูขุมพลังกันหน่อยครับผม โอ้นู่นครับ B 1000นะครับแล้วก็จะเป็น power นะฮะแล้วก็จะมี หลายๆแบรนด์เลยนะครับอันนี้ใช้เป็น Behringer นะครับ XA 18นะครับโอ้ไม่ธรรมดาครับผม อ่ะเป็นกำลังใจให้แล้วกันอีกหนึ่งหน่วยนะครับสำหรับ มังกรใหญ่ ภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ <laughs> อีกนิดเดียวนะพี่น้องนู่นนะจะจมตู้แล้ว นะครับตกดีมากเลยครับผม หวังเป็นอย่างยิ่งน่าจะหยุดแล้วนะ <laughs> ขอบคุณด้วยแล้วกันครับผมกับการติดตามรับชม เจอกันทริปแรกนี่จมน้ำเลยโอ้เนาะ สุดยอดจริงๆครับผม อ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผมสั้นๆแล้วกัน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันครับ